ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็ กลับมากันอีกครั้งกับ คลิป เอ เอฟ เค เปิดไข่ก็คลิปนี้จะเป็นการ เอ เอฟ เค เปิดไข่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกับ ด่าน Chainsaw Man นะครับด่านใหม่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะครับผมโดยที่ผมจะมา เอ เอฟ เค ส่วนใหญ่อะผมจะ เอ เอฟ เค อยู่ที่รถไฟนะครับผมก็ปล่อยสู้ตัวนู้นไปเนาะโดยใช้ ทีมลักครับผมนะ ก็จะมีลักอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก โอ้ทีมลักผมเก่งจังวะทำไม damage ทีมลักผมเยอะจังวะ เออ ผมเพิ่งรู้เนี่ย damage มันเยอะ อ่าเดี๋ยวเราลองใช้ทีม damage ก่อน ตอนนี้ทีม damage ผมอะมันขาดเรื่องของการไปทำ ทำ stat ให้มันเป็น S นะครับผมเพราะว่าบางตัวมันก็เนี่ยมันเป็น C อยู่เลยเนี่ยเห็นไหม S S S แต่ว่าตัว damage อ่ะมันยังมันยังไม่เนี่ยยังเป็น A อยู่เลยเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมอ่ามันยังไม่ครบเนาะ เออไปดู ทำไม ทำไม damage มันเยอะจังอ่ะ มันคูณเหรอ อ๋อหรือว่ามันเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบครับผมเนาะ เพราะลูกทีผมแค่สิบ สิบเองนะสิบสิบ สิบกว่า B อะไรอย่างงี้ครับผมที่มันขึ้นไป เพราะว่ามันคูณเหรอ มันคูณ เพราะว่าเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบหรือเปล่า เนี่ยสองร้อยสามสิบเนี่ยมาจากไหนนี่ เออ ผมกำลังงงครับว่าทำไม damage เพราะปกติมัน มันจะแค่สี่สิบกว่านะครับพวกข้างหลังเนี่ย หรือว่าเพราะเลเวลยี่สิบมันเลยขึ้นเป็นแปดสิบเอ็ดเพราะว่า ผมเปิดฟาร์มไว้แล้วผมก็กดให้มันกินไอตัว ซอแมนเนี่ย up level ไปเนาะก็ให้มันหนึ่งร้อยยี่สิบไปเหลือตัวนี้ครับผมเหลือตัวนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดอยู่ ปึ๊บ เอาไปเรากลับเมืองไปดูผลประกอบการกันก่อนดีกว่าครับผมนะ เอ้า candy มาวะ เอแวะไป candy ซะหน่อย <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้ฟาร์ม candy เลยนะครับผมเพราะว่า เอ่อ เอ เอฟ เค เปิดทิ้งไว้เนาะก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาเปิดดู มัน มันจะมาทุกครึ่งเอ้ยทุกสองชั่วโมงเปล่าแต่มันจำจำไม่ค่อยได้ผมจำตารางไม่ค่อยได้ ก็เลยไม่ค่อยได้เปิดส่วนใหญ่จะเปิด เอ เอฟ เค ไว้บนเครื่องคลาวมากกว่าผมแล้วก็มาดูเป็นพักๆอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ถ้าช่วงแรกก็บ้าเห่ออยู่แบบว่าจับเวลาดู candy อะไรเงี้ยมันลง candy แต่พอผมเปิดทีละร้านทีละร้าน มันก็ไม่เคยได้อะไรสักทีนอกจากมันไม่ได้สองตัวสุดท้ายเนาะ ผมก็เลยขี้เกียจเปิดละมันเกลือมาก ได้แต่ขยะยังดีที่เขาเอ่ออัปเดตเรื่องการย่อย skin มาให้แบบ auto นะครับผมไม่งั้นนี่โอ้โห อ่านเลยผมบอกเลย ผมเปิดไว้เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะด่าน Chainsaw Man ผมได้ตัว เอ่อ Cosmic มาสี่อันครับผมเนาะแล้วก็ส่วน เอ่อตัวนี้ก็พอได้มาบ้างเอ่อ godly ของตัวนี้เนาะก็มีหลายตัวแล้วเนี่ยมี หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวครับผมนะ สิบเอ็ดตัวเออ ก็ได้เหรียญนี่มาหนึ่งพันเจ็ดสิบครับไม่ได้ลงอะไรนะครับก็ได้มาจากบนรถไฟนั่นแหละงานตีบอสนั่นแหละครับผมเนาะทำให้ได้มา เนี่ยมัน ไอ้ไข่ไอ้แคนดี้เนี่ยมันได้เยอะได้เยอะเป็นบางทีครับผมนะ ก็อย่างที่ผมว่าเขาแล้วแหละเหมือนแบบว่าถ้าเราได้ไปสักพักอะมันก็จะได้น้อยละ บอสอยู่ไหนวะ เราต้องไปที่รถไฟเหรอ ปึ๊บ มีไหม ตัวอะไรเนี่ย มองไม่เห็นเหรอ ก็เป็นตัวนั้นแต่ทำไมมัน มันไม่โหลดเหรอมันไม่โหลดใช่ไหมมันเป็นตัวเลโก้เลย อ๋อน้องน้องนี่ยังอยู่ในนี้อยู่ครับผม <laughs> กอลลี่ เออเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวจะปั้นตัวนี้เนาะแต่ถ้าปั้นตัวนี้เราก็ต้องมี เออเราต้องมีสิบสองตัวก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราจะย่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้สบายครับผมเพราะว่าเราได้มาจาก ด่านหนึ่งกับด่านสองเยอะนะครับผมไอตัวคอสมิกเนาะ เราได้แคปซูลมาเยอะก็เดี๋ยวปั้นสบาย แต่เดี๋ยวลอง เอ่อผมลอง เดี๋ยวเราลองเปิดตัวนี้ก่อนว่าเราจะได้ godly หรือเปล่าเนาะถ้าได้ godly เราก็ปั้น godly ถ้าไม่ได้ก็ จะลองปั้นตัว ตัวนี้ครับผมเลย อ่า ตัวไหนเนี่ย มาคิมะนี่ครับผมนะ ปึ๊บ ผมกลัวปั้นแล้วเราไปเปิดได้ godly ไง เพราะเราตอนนี้ช่วงนี้เราก็เปิดแบบว่า เปิด เอ เอฟ เค เรื่อยๆอยู่แล้วอะ quest ยังไม่ได้ทำเลยไอ้ ผมเห็นเขามีแมวกันยังผมยังไม่มีเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> มัน ผมจะเล่นอยู่สามที่เนาะก็คือที่แรกคือเล่นบนตัวเกม Roblox เลยอ่า ที่ที่สองคือเล่นบน แอล ดี Player ซึ่งมันจะกระตุกถ้าเวลาลง raid ลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการทำ quest อะไรเนี่ยผมจะเล่นบน Roblox อ่า แต่ถ้าการเปิดทิ้งไว้บนคอมผมจะเล่นบน แอล ดี Player เพราะมันสามารถใช้สคริปต์กดอะไรได้ แต่ถ้าผมไอถ้าเวลานอนจะเปิดบน แอล ดี Cloud อันนั้นยิ่งกระตุกหนักเลยครับทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนเปิดไข่อย่างเดียว <laughs> ถ้าบน แอล ดี Player นี่ยังพอทำนู่นทำนี่ได้ อ่า ดูดิ โอ้ได้แสนกว่าแล้ววะได้ไวเหมือนกันนะ เดี๋ยวได้ยี่สิบนาทีช่างมันครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดไข่ก่อน คือ ไอ้สี่อันเนี้ยผมได้ผมได้จาก ผม เอ เอฟ เค ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จริงแต่ไอ้สี่อันเนี้ย ผมได้จากตอนเช้านะครับผม เออเพราะว่าผมนอนผมเปิดนอนประมาณตีสี่เนาะเออแล้วแหละและตอนเนี้ยที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันประมาณบ่ายโมง ซึ่ง ถ้าจำได้ตอนนั้นผมจะได้ตัวหนึ่งนะแล้วก็ ตอนนั้นผมได้ตัวหนึ่งแต่ในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยผมได้มาอีกสองตัวแล้วนะครับผมก็เป็นสองอันเนาะแล้วก็พอผมนอนผมเปิดมาก็ได้มาอีกสี่อันก็เป็นแปลว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เอ่อผมได้มา เท่าไหร่หกอันใช่ไหม อ่า นั่นแหละครับผม นี่ได้เยอะอยู่ครับ ถ้าเปิดได้ได้เป็นได้ถึงล้านอยู่นะครับผมสำหรับแคนดี้แต่ช่างมัน เออ เราไป เปิดกันก่อน เออโหพันกว่า เยอะชัด คือมันเยอะก็จริงแต่ผมเปิดแล้วมันเกลือมากเลยมันได้แต่พวกฟักทองอ่ะ แล้วก็เนี่ยมันไม่มีอะไรที่เราอยากได้แล้วนะครับเนี่ยได้ไอ้พวกนี้มาเต็มเลยนะครับผมส่วนที่เหลือมันก็ย่อยไปแล้วคืออยากได้ตัวนี้อีกอ่ะมันไม่ได้แล้วนะ ตัวที่เหลือก็ไม่ได้ เลยบ่รู้จะทำอะไรแล้วก็เลยขี้เกียจฟาร์มละฟาร์มไปก็เกลือฟาร์มไปก็เกลือ ลงเหลือทำไมห้าสิบดาว สามเก้า ไปครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดแคปซูลกันก่อนดีกว่า เห็นนี่พันกว่าแล้วก็ขี้เกียจไป <laughs> กำลัง เยอะจัด เพราะว่าอะไรเพราะหรือว่าเพราะว่ามัน มันเป็นด่านสุดท้ายด้วยมันเลยได้เยอะว่ะ มันเป็นไอตัวเนี้ยแล้วก็ damage เราเยอะด้วยครับพอ damage เราเยอะมันก็ทำมันทำทำได้ไวนะปิดมันได้ไว เอ่อผมสิบแปดตาพอเล่นเบสบอลเบสบอลคืออะไรปะ ด่านเบสบอลเหรอเบสบอลคืออะไร Academy เหรอ เบสบอลคืออะไร คือทั้งเซิร์ฟผมพีเอดาวนี่อยู่คนเดียวนี่แหละครับผมแต่ผมเช่ามา เล่นกันอยู่สองคนนี่แหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเช่ามาทำไม แต่คือผมไปลงเซิร์ฟคนอื่นแล้วมันก็ไม่ทันที่จะ raid กับเขาอยู่ดีเนาะเออมันไม่ใช่ว่าพอลงไปลงเซิร์ฟคนอื่นแล้วไปยืนหน้าห้อง raid แล้วจะเห็นคนอื่นที่เขากำลังเข้าห้อง raid เนี่ยมันมันก็ไม่เห็นเขาก็อยู่ไหนกันก็ไม่รู้ เออนอกจากว่า จะไปหา ลง raid ตามพวกยูทูบเบอร์พวกอะไรอย่างนี้ที่เขา แบกเขาอะไรอย่างนี้ครับผมเราก็ถ้าเวลาเขารีเซิร์ฟอ่ะเราก็ไปกดทันอะไรอย่างนี้ก็ไปเดินตีเนียนๆไปแต่ว่าแต่ละ raid มันโคตร <laughs> ชอบแม่งให้กระโดดยากชิบเป่ง ผมแล้วโดดตกเดินเดินตามเขาไม่ทันครับผมนะ <laughs> ส่วนใหญ่ผมก็เลยลง แต่ดราก้อนบอลครับผมเลย <laughs> แล้วลงดราก้อนบอล ลูกผมมาเล่นมันลูกผมมีแอคฟรีอยู่นะครับผมก็ คือสายฟรีก็เล่นได้นะเพราะอย่างอย่างตัวของลูกผมเนี่ยมันก็เป็น เอ่อมันก็เล่นได้ปกติแต่ว่าเวลาไปลง raid ลงอะไรอย่างเงี้ยมัน ผมต้องไปโดดให้อะมันโดดไม่ผ่านอะ เออมันโดดแล้วมันตกอะยิ่งไอ้ที่เป็นเชือกนะแม่เอ้ย คือโดดของเราไม่พอต้องไปโดดของมันอีก ก็เลยขี้เกียจลง raid แล้วหนีหนีมันก่อนช่วงนี้นะครับผมเนี่ย <laughs> พอมันเห็นแล้วมันชอบจะตามนะ โอ้ได้สามแสนกว่าละ ไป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  เห็นโลใจไม่ไหวรอบอื่นเราค่อยลงครับผมนะตอนนี้บ่ายโมงสองโมงสามแปลว่าอีกทีสามโมงนะ ไปปึ๊บปึ๊บเปิดคอสปีก่อนครับผมนะ ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยวเราปั้นเลยก็ได้ สี่อัน ไป ปึ๊บ สี่อันใช้ทีมลักนะครับผมก็ ลักอยู่ที่เท่าไหร่ ลักลัก สี่สิบสี่ครับผมลักอยู่ที่สี่สิบอ่าสี่สิบเจ็ด นี่มาอีกตัวละ ลักอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก เนาะเพราะว่ามีการคูณสอง ส่วนยายาหมดแล้วผมยาหมดไปตั้งต่อตอนนู้นเราไม่ได้ใช้ละ เนี่ย ก็เปิดทิ้งไว้ครับผม เกมนี้เก่งก็เปิดทิ้งไว้นะบอกเลย เพราะถ้าคุณลง raid คุณได้มาพอคุณรี รีจนได้อ่าพวกที่แบบว่าพอใจแล้วอะไรเงี้ยอ่าก็เหลือแค่การเปิดทิ้งไว้เพื่อ เราจะเอาตัว stat พวกนี้นะครับผมอย่างเช่น luck หรือว่าอ่า damage นะครับผมการตี monster ไปเรื่อยๆ หรือว่าเวลา เวลาไหน ได้อะไรนี่ ปะ บานเลยครับผมนี่ตัวนี้ บานเลยครับผม ตัวสุดท้ายครับผมจัดไปเดี๋ยวเราปั้นเลยดีกว่า ปึ๊บ มันต้องปิดเพลงนะผมเกมนี้มันต้องปิดเพลงเพราะว่าเพลงเป็นลิขสิทธิ์นะอ้าว ไอ้นี่มาทำไมเนี่ย แต่ว่าเราก็ครบแล้วนะครับผมเพราะว่าเราใช้ตัวนี้ย่อยตัวนี้แล้วแตกตัวนี้ไปสองตัวก็จะเป็น นะไปดูกันดีกว่า ปึ๊บ ไปก็จะไปที่ Machinist เออทำไม Machinist ทำไมถึงชื่อนี้ เห็นรูปเอ่อ เห็นรูปแล้วนึกว่าแบบว่าเป็นการ โอ๊ยตัวนี้สองล้านป่ะ เนี่ย เอ้ยไม่สิเราต้องย่อยย่อยลิงสิ หนึ่ง ลิง damage ลิง damage หกสิบเก้าครับผมเนี่ย ปึ๊บ เราไปเปิดแป๊บเดียวก็ได้นะลิงอ่ะถ้าเกิดว่าคุณมี ทีมรักเนาะแล้วก็คุณมี คุณมีการแบบว่าเปิดคอมไว้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยหรือว่าคุณมีการเช่าหรือว่าไปจ้างเปิดไข่อะไรเงี้ยเออ เขารับจ้างกันอะ ไหนวะ สามสิบห้า แต่ก่อนนั้นผมไม่รู้เว้ยว่า มันกดตรงนี้ได้ พอผมปึ๊ดมาดูตรงนี้ใช่ไหมพอผมเนี้ยผมก็ต้องเดินออกแล้วก็เดินเข้า <laughs> ยังโง่บอกเลยแต่ยังโง่เลยแหละอ้าวลิงหมดแล้วเหรอ ลิงฉันนะ ลิงหมดก็เออแชงไปเลยครับผม ครบยัง สี่สิบห้าอีกสามตัว ปึ๊บ จัดไปสั่งเลยพี่แชงไปละ จักรพรรดิกู เอาจักรพรรดิมาย่อยเฉย โอเคแล้วก็เรามาดูที่ มาคิมะอันนี้เป็น B ครับผมเราจะดู stat ยังไงวะ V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  เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันมี S หรือเปล่านะ มันมี stat S หรือเปล่า เราจะได้ปั้นตัวนั้น ปึ๊ก มาไอตัวนี้ไร้กาด เพราะว่าเหรียญไม่มีครับผม นี่ไอ้ยัก ยัก S S ตัวนี้อ้าวตัวไหนไม่รู้จำไม่ได้เนี่ย ตัวที่สอง สองล้านตัวเดียวแหละ ตัวที่สองผมเนี่ย สองล้าน ดี พี เอส โอเค ปึ๊บปึ๊บ นี่ ซี ซี โอเคเราปั้นตัวนั้นละ ปึ๊บ คือถ้าใครแบบว่ามีตัวแล้วอะไรเงี้ยแต่อยากจะปั้นแนะนำให้ไปเปิดหาลิงนะครับผมเนี่ย ชะ อ่า สั่งเวยไปดิ แล้วก็สั่งเวยไปดิ แล้วก็สั่งเวยไปดิ เออ ทำไมกดตัวนี้ไม่ได้อะ อ๋อตัวนี้เรากดไปแล้วเปล่า อ่าสั่งเวยไปแล้วครับผมนะ ไปดูกันสิ สั่งเวยเสร็จแล้วก็ อืมใส่ของ ปึ๊บ อืม ดาบนี่เปล่าเก่งสุด ผมมีแค่สองอันนี้เองไง ที่เหลือไม่มีแล้วนะครับผม ของที่เป็นแบบว่า ระดับมิสติคอลเนี่ย ตอนนี้ผมเอาดาบ ดาบอยู่ที่ตัว ไอหัวเลื่อยเนาะแล้วก็ ตัว skin อยู่ที่ตัวนี้ อืม เราเอาดาบ ไอหัวเลื่อยให้ดีกว่า นะ หัวเลื่อยค่อยไปใส่อย่างอื่นเอา อีเจอยู่ไหนวะ อ่านี่ของอีเจโอ สาม เอ็ม ละ ปึ๊บใส่ดาบไปอีเจ แล้วก็หัวเลื่อย หัวเลื่อยเดี๋ยวหาอันใหม่ใส่ให้หัวเลื่อย อัน นี้ Demonic ตรงนี้เราหา perfect ให้หัวเลื่อยก่อนนะครับผมสักครู่ โอ้โห คือไอตัวนี้เราได้มาเราได้มาเยอะมากเพราะอะไรเพราะฮาโลวีนนะครับผมเนี่ย เพราะความเกลือ เออ ไหนอะ เงียบกิ๊บ ไหนอะ perfect กู โอ้เอาแค่นี้พอไหมเนี่ย ไม่ได้ดิ มีเยอะผมเสร็จแล้วมีเยอะ บอกมีเยอะก็ใช้เยอะใช้บางทีกดแป๊บเดียวก็ได้นะ โอ้ ถ้าอีกทีไม่ได้ไม่เอานะอีกทีเอาแค่นั้นพอ เกลียดรอ อ่า ปึ๊บ อ้าวอันนี้เปล่า อ่ะโอเค ให้หัวเลื่อย โอเคแล้วก็ไปจัดการตัวที่เข้า ปึ๊บ นี่ จุดที่เดี๋ยวเราใส่เป็น เอกไว้แบบนี้ก่อน จุดแรก สิบทับพัน อารมณ์เหมือนปั่นสล็อตอะตรงเนี้ย เออ <laughs> นี่มันคือการปั่นสล็อตชัดๆแต่ผมว่า teleport มันเท่ดีว่ะ เอ กดอะไรก็ไม่ได้ตอนปั่นไออันเนี้ยสำคัญมากนะครับผมไอ ไอที่ปั่นทีละสามเนี่ยคือไอสมมติว่าถ้าเราเป็นสายฟรีอ่ะ สิ่งที่สำคัญในการซื้อคืออตัว auto attack เนาะแล้วก็ไอตัวปั่นนี่แหละผมว่า อย่างอื่นก็ยังพอถูไถได้ไงแต่ไอตัวปั่นเนี่ยมันทำให้เราแบบว่า เราไม่เสียอันเก่าไปนะเออสมมติถ้าเราปั่น สมมติผมมีใจแอนอยู่เงี้ยแล้วผมมาปั่นเงี้ย ผมอยากได้อ่าผมอยากได้ sniper ถ้าเราปั่นไม่ได้ sniper Giant เราก็จะไม่หายไปนะครับผมเออนี่คือข้อดีของมันตอนแรกก็คิดว่า มันแค่ทุ่นเวลาเราในการปั่นทีละสามเฉยๆอะไรอย่างงี้ สิ่งสำคัญคืออันเก่ามันไม่หายนะครับผมทำทำให้สามารถเราสามารถล็อกได้เออ ล็อกปั่นไปได้เรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยนี่ก็ปั่นเรื่อยเกินเนี่ย เดี๋ยวผมปั่นตอนนี้มันยังไม่มีเนาะเดี๋ยวผมขอปั่นให้มันอันนี้ก่อนดีกว่าไหม ปั่นเก็บไว้สองอันก่อนอะ ไปไหน ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวปั่นเก็บสองอันก่อนครับ กลัวเหรียญหมดเลย ปึ๊บ โอ้กระจอกเกิน จากนั้นเราก็มาลุยนี่ต่อ ได้ไหนก็เอาไปก่อน ไป หมด ห้าร้อยทรงจะหมดอะ ทรงจะไม่ได้อะไรแหละผมว่า teleport โอ้ แต่ผมไม่รู้ว่าเราสามารถเลือกได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยสมมติเนี่ยอยากเอาเนี้ยได้ไหม ไม่ได้ เพราะอยู่ในโหมด auto reload ผมไม่ได้สักอันเลยว่ะ สามร้อยเก้าสิบอ่ะ นะ นี่มันเค็มชัดๆ โอ้โห โอ้โห เข้า Shopee สั่งซื้อเครื่องฟอกไตก่อนไว้กู ขนาดติ๊กไว้ตั้งหลายอันไม่ได้สักอันครับผมเลย เออ เออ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  แต่ใจแอนน่ะมันตัวใหญ่มันตีแรงแต่ผมว่ามันช้านะครับผมเลยเออ มันง้างช้าไงไม่รู้ โอ๊ย กากเลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนี้ก่อน นี่นะ มันกากเกินไป ไม่ไม่ ไม่ โอ้โห อะไรอะครับเนี่ย นี่มันเกมสล็อตชัดๆโอ้โห จะหมดแล้ว วันนี้ก็ยังดีอะเดี๋ยวไปอัพเวล แต่ข้างบนนี่เปลี่ยน ปึ๊บ โอ้โหแน่นอนดูก็รู้ว่ามันจะต้องมาลงตรงนี้นะเห็นสีสีอย่างเงี้ยแล้วมีสีเทาผมดูรู้เลยว่า มันจะต้องไปลงตรงนั้น นี่ โอ้โหไม่ลงนี่ครับบุญละ นี่ครับผมหมดสังขดง่ายอันนี้มีสามร้อยว่ะ ไม่เอา ไว้ก่อน ผมดูนี่ก่อนเหรียญไทยเลนผมมีเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบแปดครับผมไป เกลือนู่นไม่พอเกลือนี่กู ไหนกันไปไหนอะ ปึ๊บนี่เราล็อกตัวนี้ก่อนปึ๊บ ที่เหลือก็จัดไปคำโตโต ไอ้ยะยะ ปึ๊บ เหรียญผมจะหมดแล้วแน่นอนล็อกก่อน ปึ๊บนั่นกูว่าแหละ อ่ะดู damage กันก่อนครับผมเนี่ย ห้าจุดสามวิ ถึงเวลาที่ ได้ไปเฉิดฉาย อัพเลเวลแพล เลเวลแพล ครับ ย่อยหมด โอเค ดูกันแบบ real time นานไหมวะ เก้าสิบเจ็ด นี่ไต่อันดับครับผมไต่อันดับ ไหนไต่มานี่แล้วผมสิบสี่อะ สิบหกครับผม ก็ได้จะฝากไว้เท่านี้ครับผม โอ้ผมลืมถ่ายรูปกับตัวนั้นเลยว่ะ อืมแดกไปหมดแล้ว เนาะ เดี๋ยวเราไปแดกหมดแล้วเมื่อกี้ เหลือสามตัวครับผมนะ กลับมา กลับมากลับมา ที่เวลาผมทำปกคลิปผมจะไปแคปจากวิดีโอที่อัดนะครับผม เออนี่ผมพาคุณไปดูรถไฟนะ เผื่อใครไม่เคยเห็นรถไฟแบบว่าชมวิวดูรถไฟนี่ รถไฟมาแล้ว <laughs> รถไฟนอกรอบครับผมเลยดู มาแล้วนั่นนั่นนั่นรถไฟนะ พาไปดูรถไฟ นี่ ชมรถไฟครับผม มาก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมกับคลิปเปิดไข่ เอฟ เค ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคลิปนี้นานไปหน่อยเพราะว่ามัว ไปดูการ ปั้นตัวแล้วก็การเกลือเหรียญครับผมนะ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ